ครับผมนี่ก็เป็นอีก new product ของเรานะครับ เป็นในส่วนของ E-Clocking นะครับ ก็จะเป็นโมเดล S หกสิบ นะครับ ครับผม ภายในกล่องนะฮะ ก็จะประกอบไปด้วย ซี ดี driver นะฮะ ของตัวโปรแกรมนะครับ ก็ตัวเครื่อง ยู เอส บี cable นะฮะ น็อตนะฮะ ก็อะแดปเตอร์ สองโวลต์ ครับผมสำหรับตัว E-Clocking นะครับ ตัวนี้ก็ S หกสิบ นะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะฮะ มีแบตเตอรี่ built-in ในตัวนะฮะ ก็พกพาไปไหนได้นะฮะ ลอง test ดูนะครับ เปิดเครื่อง เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตการ add ลายนิ้วมือนะฮะ แล้วก็ลองมาดูไอคอนเมนูต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไอคอนต่างๆนะครับ User Setting ยู เอส บี Disk นะฮะ แล้วก็ Information การ add ลายนิ้วมือก็ง่ายๆครับ เข้าไปที่ User นะฮะ จากนั้นก็เลือก Enroll นะครับ อันนี้ก็คือจะใส่ในส่วนของ User ไอ ดี นะฮะ หมายเลขของพนักงานก็ใส่แล้วแต่ตามต้องการนะครับ แต่อย่าซ้ำกัน ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเมนูให้เลือกว่าจะเก็บในลักษณะไหนบ้าง ก็มีลายนิ้วมือนะฮะ มี ไอ ดี card Password นะครับ ลายนิ้วมือนะฮะ วางนิ้วไปที่ตัวอ่านนะครับ สามครั้งติดนะครับ โดยต้องเป็นนิ้วเดียวกันนะฮะ
การลงทะเบียนสำเร็จค่ะ
เรียบร้อยนะครับสำหรับลายนิ้วมือ จากนั้นก็ลงการ์ดนะครับ เพิ่มเพิ่มเข้าไปเลย กดตกลงครับ
การลงทะเบียนสำเร็จค่ะ
เรียบร้อยนะ ในส่วนของ password ก็เช่นกันครับ Confirm password นะฮะ กดตกลง
การลงทะเบียนสำเร็จค่ะ
เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เราลองมา test ดูกันนะครับ เริ่มจากลายนิ้วมือก่อนนะครับ
บันทึกสำเร็จค่ะ
เรียบร้อยนะฮะ บัตรนะฮะ
เข้างานได้ค่ะ
ได้ครับ แล้วก็ตามด้วย password
เข้างานได้ค่ะ
เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆครับ นี่ก็เป็น E-Clocking S หกสิบ ครับ ก็อยากให้ทดลองใช้กันครับ ใช้งานง่ายมากครับ ขอบคุณครับ